สำบายดีพี่น้องทั้งสาวไทยสาวลาวและก็พี่น้องที่รับชมรับฟังอยู่ตอนนี้ทั่วโลกนะครับ มื้อนี้ตัวข้าน้อยเองก็สิมานำเสนอเว้าถึงลายมือของคนที่ มีดวงขาขึ้นนะชีวิตขาขึ้นขาลงสู่ฟังนะครับ อันเห็นว่าจังซี่กับบ่แม่นป่วงนะครับก็กินยาเขย่าขวดอยู่ เพียงแต่ว่าเห็น เห็นพี่น้องสาวลาวเพิ่นเว้าคือเว้าม่วนแท้ซั่นดอกว่า โดยเฉพาะผู้สาวลาวเพิ่นเว้าแล้วคือจังเว้าม่วนแท้ก็เลยอยากเว้านำเพิ่น เพื่อหาเพิ่นได้มาเห็นมาฟังคลิปนี้เพิ่นก็สิฮับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจน้อยๆของผู้สาวลาวเพิ่นแหน่ซั่นดอกว่าครับพี่น้อง ครับเอาละพอแล้วนะครับทีนี้ก่อนจะมาถึงเรื่อง ต่างๆเข้าถึงเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่า พักชมโฆษณาก่อนแป๊บหนึ่งครับ ครับทีนี้มาดูว่าจุดที่อายุดวงขาขึ้นนะหรือว่ามือกำลังขึ้นดวงกำลังรุ่งนะ ว่ามันอยู่ตรงไหนยังไงนะครับดวงนี้มือนี้ ชีวิตช่วงแรกนะดูจากเส้นที่มัน มีตัว วี ตัวหงายขึ้นแล้วนี่นะมันจะอยู่ในช่วงยี่สิบมันแหละช่วงแรกๆเลยนะก็คือจุดนี้นะครับเนี่ย ยี่สิบเลยเป็นจุดสตาร์ทจุดสตาร์ทก่อนก็คือช่วงนี้เพราะเส้นวาสนาเนี่ยนะครับครับนี่คือจุดเนี่ยจุดที่ว่าในจุดอายุยี่สิบก็คือตรงนี้นะตัวก็ตัว V ตัวนี้ตัวแรกเนี่ย เห็นไหมว่ามันจะเกิดเป็น V หงายขึ้นหนึ่งตัวสองตัวเนี่ยมันกินระยะเวลายาวนานแล้วก็ นี่ก็คือตัวพระเอกตัวหนึ่งที่มันเป็นตัววิ่งเข้ามาช่วยมาค้ำก็คือเส้นวาสนาค้ำจากตัวนี้จากเนินจันทร์วิ่งเข้ามาปั๊บเข้านี่ ก่อนอายุยี่สิบแปดเป็นดวงช่วงขาขึ้นของเขาคนนี้ก็เลยบอกเลยว่าถ้าใครมีลักษณะเหมือนตัวนี้นะมี วีหงายขึ้นข้างๆเส้นวาสนาเนี่ย มันขึ้นอยู่ช่วงไหนจุดไหนก็คือช่วงนั้นจะเป็นช่วงชีวิตที่เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ ถ้ามันดีทั้งสองมือนะอันนี้อะไร ยิ่งเจ๋วเลยเหมือนกับมือนี่แหละมันดีทั้งสองมือ ทีนี้มาดูมือภาคข้างขวาประกอบกันก่อนนะครับ เนี่ยนะครับก็จุดเดียวกันเห็นไหมจุดเนี้ยมันจะมีตัวเส้น เส้นธุรกิจหรือเส้นพุทธนี่ฉีกมาทางนี้ก่อนมันเลยเกิดเป็นตัว วี ในจุดอายุยี่สิบขึ้นกันเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีเส้นวาสนาตัวหลักก็คือตัวนี้วิ่งโผล่มาเนี่ยกลางกลางมือมาเนี่ยนะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีขึ้นนะเนี่ยก็เป็น วี หงายอยู่บน ตัวหัวเส้นวาสนาเป็นตัว วี ลักษณะเหมือนแก้วไวน์เนี่ยเขาเรียกว่าความรุ่งเรือง หัวเส้นมีความรุ่งเรืองแล้วก็ แล้วก็ข้างๆเส้นนี้ก็จะมีเส้นโชคเห็นไหมเส้นโชคเล็กๆเนี่ยขึ้นมานี่ตีคู่ขนานกันขึ้นมาอีกแล้วก็ยังไม่หมดเนี่ยข้างๆเนี่ยก็จะมีเส้นวาสนาเส้นโชคมาอีกเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยจุดอายุเดียวกันตั้งแต่ยี่สิบขึ้นมาก่อนถึงยี่สิบ ก่อนถึงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะนะ แต่มือข้างขวานี่ดีหน่อยคือมันยาวถึงสามสิบสองเลยช่วงนี้เนี่ย เพราะว่ามันเกิดเป็นวีหงายรอรับอยู่แล้วตัวนี้เนี่ย ก็คือจากมือขวานี่ตั้งแต่ยี่สิบปีไปถึงสามสิบ นะสามเอ็ดสามสองขึ้นไปนี่ถือว่าเป็นช่วงที่เงินเข้าตัวเขาเองก็ยอมรับว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำมาก เรียกว่าเปลี่ยนชีวิตพลิกชีวิตเลยเหมือนกันละนะจุดอายุเดียวกันทั้งสองมือเหมือนกันเนี่ยเขาเรียกว่ามันขาขึ้นมันดวงมันได้เงินนะครับมันเป็นวีหงายขึ้นแล้วก็มียัง มีเส้นโชคตีคู่ขนานขึ้นมาอีกนะเห็นไหม ในส่วนนี้เขาเรียกว่าขาขึ้น แต่ทีนี้มันมันมีเส้นตัวหนึ่งที่วิ่งออกมาตัดพออายุยี่สิบแปดก็คือตัวนี้แหละ ขวางมาเลยตัวนี้นะมันมันขวางไว้เลยเนี่ยว่ามันเริ่มส่งสัญญาณไม่ดีมาแล้วแต่แต่มันก็อยู่ติดมาปีนึงนะ แต่พอขึ้นมายี่สิบเก้าตัวนี้เป็นวีหงายขึ้นมาอีกมันไปตรงกับในมือข้างขวาเมื่อกี้นี่อยู่ในจุดอายุเดียวกันเห็นไหม เขาเรียกว่าดวงเขาก็ขึ้นไปถึงอายุสามสิบสองนั่นแหละ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ครับแล้วก็นี่อีกมือหนึ่งที่อยู่ในช่วงขาขึ้นเหมือนกันกับมือแรกนะก็จะอยู่ในช่วงยี่สิบไม่เกินสามสิบ ห้าเหมือนกันนะครับโดยภาพรวมเลยนะอยู่คนละที่อยู่คนละจังหวัดแต่มีชีวิตคล้ายคลึงกันเลย จับมาให้ดูนะครับเพิ่งดูไปเมื่อ สองสาม วันนี้เองนะครับ สองคนนี้เนี่ยครับก็คือดูจากเส้นวาสนาตัวใหญ่ๆตัวหลักๆนี่นะจะไม่ขีดเพราะว่ามันชัดอยู่แล้ว นะครับนี่คือตัวหนึ่งแล้วก็เกิดเป็นวีหงายในส่วนนี้เป็นทรงกลวยนะทรงกลวยตัวนี้มันก็บอกว่าจะเป็นเป็นวาสนารุ่งเรืองนะครับใครที่มีลักษณะนี้อยู่หัวเส้นเนี่ยเขาเรียกว่าวาสนารุ่งเรือง แต่ว่ามันเป็นการรุ่งเรืองในช่วงระยะเวลาหนึ่งสั้นๆเพราะว่าเส้นมันมาหยุดอยู่แค่นี้ นะครับแล้วก็จะมีเส้นเลี้ยงกับเส้นวาสนาตีคู่กันมาเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีเหมือนกัน จุดที่มันขึ้นไปเนี่ยมันอยู่ในเนินหลักทรัพย์หลักฐานเขาบอกว่าคนนี้ แม้ว่ามันจะขึ้นตรงมันจะเหนื่อยมันจะลำบากแม้ว่าสถานการณ์ในชีวิตจะนำพาให้ไปอยู่ในสถานการณ์ที่บีบบังคับที่ต้องเลือกที่ต้องตัดสินใจหรือบางครั้งบางที ตัวเองก็ทำให้การตัดสินใจนั้นยากในการที่จะเลือก แม้บางครั้งมันจะมีเหตุการณ์ที่ต้องให้ต้องเลือกนะชีวิตก็ต้องประสบความสำเร็จได้เพราะว่ามันอยู่ในเรื่องของหลักทรัพย์หลักฐานมันเอาความมั่นคงมาให้ด้วย แล้วก็เส้นตัวนี้เส้นวาสนาตัวนี้ก็วิ่งมาค้ำกันอยู่ในส่วนนี้ก่อนถึงยี่สิบแปด นะก่อนถึงยี่สิบแปดก็คือจุดที่มันมาแตะกันในส่วนนี้นะครับ ชีวิตของคนนี้ก็จะเลยรุ่งเรืองมากหลังช่วงยี่สิบขึ้นมานะหลังช่วงยี่สิบขึ้นไปเนี่ย ไม่เกินสามสิบห้านะคือภาพรวม ทำไมถึงว่าไม่เกินสามสิบห้าเพราะนี้ในช่วงนี้ก็ยังดีอยู่มันเป็นช่วงที่พยายามประคับประคอง นะจะมีเส้นตัวนี้เป็นเส้นอาทิตย์ฉีกเข้ามาเนี่ยเห็นไหมมันเกิดเป็นตัววีลับ ตัวส่วนนี้ก็คือยี่สิบแปดเห็นไหมยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบมาขึ้นมานี่นะครับพอมาถึงส่วนเส้นที่มันขาดหายไปเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือจุดเปลี่ยนของคนนี้ มันเลยอยู่ในช่วงสามสี่ สามห้าช่วงนั้นก็เปลี่ยนอาชีพ หยุดล้มเลิกกิจการการค้าการขายไปครับทีนี้มาดูมือข้างขวาเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกัน มือข้างขวานี่อาจจะดูเพลินๆเหมือนว่าจะมีเส้นมาค้ำมาสนับสนุนน้อย แต่อย่าลืมว่ามันไม่มีเส้นอะไรที่มาตัดขวางมากนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของเส้นเดินทางที่อยู่ข้างล่างพวกนี้ แล้วก็เส้นโชคเส้นโชคจากโอกาสดีๆที่ตัวเองแสวงหาทำขึ้นมา ดิ้นรนขึ้นมาเนี่ยนะมันก็มีมาเป็นตัวเข้ามาสนับสนุนเข้ามาช่วยกับเส้นหลักตัวนี้นะครับ มันก็ยาวอยู่ไม่จุดเนี้ยจุดที่มันหายไปขาดไปเนี่ยจุดนี้มันจะมีเส้นเล็กๆตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาเนี่ยวิ่งมาขวางในส่วนอายุช่วงอายุสามสิบสามเนี่ยนะ เนี่ยมาส่วนนี้วิ่งมาเนี่ยเรียกว่ามีอุปสรรคมาส่งสัญญาณเตือนแล้ว พอเข้าสามห้าเนี่ยเจอที่ต้องหยุดก็คือ น้ำท่วมปีที่น้ำท่วมนั่นแหละเจ้าของมือว่าเจ้าของมือเขาบอกว่าช่วงน้ำท่วมก็เลยต้อง หยุดต้องเลิกไปเลยเพราะว่ามันเริ่มส่งสัญญาณมา ก่อนหน้านั้นแล้วล่ะนะแล้วเมื่อมาเจอกับน้ำท่วมก็เลยต้องหยุดไปเลยทีนี้ในมือข้างขวา มันอาจจะมีเส้นวาสนาเส้นหนึ่งเส้นเดียวขึ้นไปแต่ก็ไม่มีเส้นมาตัดมาขวาง มันก็ยังเอาดีมาให้ได้นะเพราะมือซ้ายกับมือขวามันทำงานร่วมกันอยู่แล้วอย่างมือนี้จุดเปลี่ยนก็คือภัยธรรมชาติแล้วก็คือชีวิตมันเริ่มมีอุปสรรค มันเริ่มมีคำว่าขาดทุนเข้ามาก็คือเส้นเล็กๆนี่แหละครับ มันเป็นจุดเปลี่ยนหรือว่าขาลงนะทีนี้เป็นขาลงเนี่ยก็คือเส้นพวกนี้เห็นไหม พอยี่สิบแปดมันเริ่มมาละเนี่ยมันมีเริ่มมาเส้นวิ่งมาตัดมาชนมาขวางแล้วนะ เนี่ยแต่ละเส้นแต่ละเส้นเล็กๆคมๆชัดๆด้วย จนมาถึงจุดเนี่ย สามสี่สามห้าที่เส้นมันหายไปเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยน จุดเปลี่ยนของแต่ละคนเนี่ยจะมีมาไม่เหมือนกันบางคนก็ภัยธรรมชาติ บางคนก็คนในครอบครัวเสียชีวิตพ่อแม่เสียชีวิต ลูกเสียชีวิตสามีเสียชีวิต แฟนเสียชีวิตคนใดคนหนึ่งเจ็บป่วยอย่างเงี้ยหรือ อุบัติเหตุเนี่ยจุดเปลี่ยนของบางคนก็คือแพ้อารมณ์ของตัวเอง แบบไหน กราบรถกู้นั่นแหละนั่นแหละคือเรียกว่าแพ้อารมณ์ของตัวเองนะ กราบรถกู้มันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนนะให้ถ้ากราบพ่อกราบแม่กราบพระกราบเจ้ามันก็น่ากราบหน่อยนะให้กราบรถวันนี้แม่เนาะ เออการหย่าร้างเลิกลามันก็คือจุดเปลี่ยนของชีวิตของแต่ละคนนั่นแหละมันจะเป็นจุดหักเห ชีวิตคนเรามันก็มีขึ้นมีลงแล้วแต่บุญแต่วาสนาที่ทำมานั่นแหละครับ มันก็ไม่เหมือนกันนะแต่ละคนที่จะได้อะไรมาเนี่ย ลืมบอกไปอย่างว่ามือนี้ที่มันเป็นจุดจุดดีขึ้นที่ช่วงดีขึ้นเนี่ยเราเวลาดวงขึ้นมันขออะไรก็ได้มันขออะไรก็สำเร็จแต่ถ้าเวลาดวงตกคุณจะร้องขอวิงวอนอะไรจากใครมันก็ไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละนะครับ คนนี้จุดเปลี่ยนของเขาก็คืออายุช่วงสามสิบห้าเมื่อนี้นะสาเหตุที่ว่าทำให้หมดได้เร็วเนี่ยก็เพราะ ดวงวาสนาของเขาใช้บุญเก่า นะเรียกว่าเอาบุญเก่ามาใช้จนหมด ทำไมจึงบอกว่าใช้บุญเก่าเพราะว่ามันมีเส้นที่บอกอยู่ว่า บุญบารมีเดิมที่ทำมาเนี่ยมันเริ่มเสื่อมมันเริ่มถดถอยลงแล้ว เราก็เลยขออะไรมันก็จะขอยากขึ้น นะครับมันมีเส้นบอกอยู่ว่าเป็นเส้นที่บารมี การสะสมบารมีของเขา ดึงเอาแต่ของเก่าดึงเอาแต่บุญเก่าไปใช้จนมันจะหมดเมื่อมันหมดจะขออะไรมันก็ไม่ขึ้นมันอยู่ในมือนี่แหละเส้นที่ว่าเนี่ยนะ มันอยู่ในมือนี่แหละแต่ว่าจะยังไม่ขอลงลึกในรายละเอียดไปบอกว่าเส้นนั้นเส้นนี้นะครับ แค่อยากจะบอกว่าชีวิตคนเรามันมีขึ้นมันมีลงนะครับ เวลามันขึ้น ขึ้นเพราะอะไรดวงที่คนเราที่มันขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าบุญวาสนาที่เราทำมาสะสมกันมานะครับ ทำไมดวงคนถึงตกนะคุณเคยคิดเคยสงสัยไหมว่ามันตกเพราะอะไร สาเหตุที่ดวงมีขึ้นมีลงก็เพราะว่าต้องการอยากให้เราแต่ละคนเนี่ยรู้ว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมันไม่แน่นอน มันขึ้นได้มันก็ลงได้มันจะเป็นจุดทำให้เราได้มีสติให้รู้จักคิดว่าควรจะประมาทกับชีวิตหรือไม่การไม่ประมาทกับชีวิตก็คือการต้องหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลศีลทานบารมีอย่าให้ขาดนะครับ หรือเราเรียกง่ายๆว่าการทำบุญนั่นแหละและทีนี้การทำบุญอย่างที่ว่านี่นะครับ คุณเคยได้ยินเหมือนสุภาษิตคำโบราณของ อีสานพูดไว้ไหมว่าพัฒภาษามาสมัยใหม่ก็เรียกว่าเป็นคำกลอนภาษาอีสานนะครับกล่าวไว้ว่า อันว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปั่นแกกมันบ่แหกเคืองใดคือจังไม่พากลางคือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องภูเขานั่นเพิ่นบ่กินดอกพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย นะครับมันก็หมายความว่าคนเราการทำบุญมันก็เหมือนกับกินข้าวคนไหนกินคนนั้นก็อิ่ม คนไหนทำบุญคนนั้นก็ได้ เปรียบเสมือนกับการกินข้าวใครคนไหนกินคนนั้นก็อิ่ม คนไม่ได้กินนั่งมองเขากิน อ้าปากเซเว่เบิ่งเขากินอยู่ก็บ่ได้กินบุญก็บ่ได้นำเขา นั่นแหละคือการสะสมบุญก็คือศีลทานบารมี ศีลสมาธินะครับ มันจึงจะเป็นตัวส่งเสริมอย่างเจ้าของมือนี่ช่วงขึ้นนะผมผมเห็นเลยว่ามันเขาเอาบารมีเก่ามาใช้เอาบุญเก่าดึงบุญเก่ามาใช้จนหมด นะก็เลยเตือนให้ว่าต้องสร้างบุญใหม่ นะต้องหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลศีลบารมีทานอย่าให้ขาดเพราะในเส้นของเขามันมีบอกอยู่แล้วอยากได้ทรัพย์ต้องเป็นผู้ให้อยากได้ใจต้องเป็นผู้อ่อนโยนผู้เสียสละผู้ที่มีแต่ความจริงใจกับคนอื่นนะครับ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ลืมบอกไว้ว่าจุดที่มันเป็นขาลงนะมันดูตรงไหนนะครับก็คืออย่างเอามือนี่แหละเป็นตัวอย่างนะครับ จุดที่มันเป็นขาลงก็ของคนนี้จุดเปลี่ยนก็คือสามสิบห้าอย่างที่ได้ไล่บอกไปแล้วนะ ส่วนนี้มันจะมีเส้นสายเส้นสายเส้นคดนะเส้นสายเส้นคดเนี่ย มันไม่ดีมันเป็นเส้นที่กินระยะเวลามันเป็นเส้นหน่วงมันมีความเหวี่ยงของมัน มันทำให้ชีวิตของเราเป๋ไปเป๋มาไม่แน่นอนนะครับหนำซ้ำในมือนี้มันก็ยังมีเส้นในลักษณะของวิ่งดึงลากคุมลงนี้เส้นอย่างแบบนี้ผมเรียกว่าเส้นขัดขวางความก้าวหน้า นะครับเส้นขัดขวางความก้าวหน้ามันจะมีเป็นเส้นที่วิ่งดึงย้อนลง แล้วก็ยังมาเจอเส้นที่มันเป็นเส้นตัดตัด นะตัดเยอะตัดเล็กตัดน้อยตัดได้หลายจุดได้หลายช่วงมันก็คือเสีย ในส่วนนี้ก็มีเหมือนกันนะในส่วนนี้มันก็จะเป็นเส้นหน้าหนาใหญ่ๆเส้นที่มันหนามันใหญ่มันชัด มันก็คือความเครียดมันก็คือความอดทน ชีวิตต้องดิ้นรนที่มันต้องสู้ ชีวิตมันเศร้าแต่เราต้องสู้และเราก็ต้องอยู่ด้วยความอดทนนะครับ อันนี้ของมือนี้เนี่ยมันจะชัดเจนนะไปดูอีกมือข้างเนี่ยมือนี้เป็นจุดเปลี่ยนนะเป็นที่ว่าจุดขาลงของชีวิตนะครับก็จะมีเส้นตัด เห็นไหมจะมีเส้นตัดมันจะตัดรอยตัดเฉียงตัดตรงตัดอะไรอย่างนั้นก็คือตัดเหมือนกันนั่นแหละ นะครับเนี่ยมันจะมีเส้นตัดมาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่นี่ละเป็นส่งสัญญาณมาละนี่แหละคือจุดขาลงของชีวิตถ้ามันมีเส้นตัดเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะๆและก็เส้นวาสนามันขาดตอนมันขาดช่วง เรายังไปเจอเส้นที่มันวิ่งย้อนลงคุมมาอย่างเงี้ย คุมยาวชัดเท่าไหร่ปัญหาก็ยิ่งเยอะยิ่งมากก็ยิ่งเสีย ก็ยิ่งเสียหายก็ยิ่งเป็นตัวถ่วงตัวดึงตัวรั้ง แต่ปัจจุบันนี้คนนี้อายุอยู่ในเกณฑ์สี่สิบห้าย่างสี่สิบหกแล้ว จุดที่มันเป็นจุดเนี่ยก็คือเห็นไหมจุดนี้มันจะเป็นเส้นที่วิ่งดึงลงเห็นไหมครับเนี่ยก็ดึงลงเหมือนกัน แล้วก็จะมีเส้นตัดเส้นอะไรเยอะแยะนะอย่างที่ขีดขีดให้ดูเนี่ย
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
นะครับจากจุดนี้ลงมาหลังห้าสิบเนี่ยมันมันลากคุมยาวเลยเนี่ย มันลากคุมยาวปัจจุบันสี่สิบห้า สี่สิบหกมันคุมมาตั้งแต่หลังห้าสิบแล้วเนี่ยเห็นไหม คุมยาวแล้วก็มีเส้นตัวนี้ก็ลากลงเนี่ยแม้ว่าจะมีเส้นตัวที่มันชี้ขึ้นตั้งขึ้นเนี่ย มันก็ได้แค่ประคับประคองนะประคับประคองหาอะไรทำนั่นทำนี่ไป ก็ก็แก๊กๆไปนะแต่แต่ส่วนนี้มันก็ยังมีเส้น ลายใจอะไรที่มันระบุไว้เสียอยู่แล้วลงช่องเสียหายอยู่แล้วนะครับแต่อย่างน้อยมือนี้นะมันก็ยังมีเส้นอะไรที่ดีๆที่บอกว่าจะเป็นการสะสมบุญสะสมบารมีเพื่อเรียก ตัวเองกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งถ้าหลังห้าสิบสามเป็นต้นไปนะครับแม้ว่าอาจจะได้ไม่ดีเท่าเดิมนักแต่ว่ามันก็ยังดีมาพิสูจน์มาเริ่มต้นมาอีกครั้งหนึ่งได้อยู่เหมือนกันนะ เรียกว่าชีวิตมันเศร้าแต่เราต้องสู้และสู้ได้อีกอึดได้อีกนะครับคนคนนี้ก็เหมือนกัน แล้วชีวิตคุณล่ะคุณจะมัวนั่งเศร้าหรือว่าคุณจะลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาละครับก็ประมาณว่าขอจบคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของดวงขาขึ้นขาลงไว้นะครับสวัสดีครับ